Killing spree. You have launch attack. Ally has been legendary. Legendary. Double kill. Shut down. Legendary. Double kill. Shut down. You have slain an enemy. Our turret has been destroyed. Double kill.
ເອົາ ສຳລັບເກມນີ້ກະທາງເຮົາກໍຈະມີອັລດັສ ແລ້ວກະອາມອນນະທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກະມີລິຊາ ເວລ ແລ້ວກະກຣູທຸກຄົນ ຝ່າຍຂອງກະມີຟັງໂກ ຮັນໂຊເນາະທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກະລົວອີ ຫວານໆທຸກຄົນ. ໂອເຄເລີຍທຸກຄົນ ດຽວມາເບິ່ງເກມນີ້ທຸກຄົນ. ກໍຖືວ່າບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບຫຼາຍມື້ແລ້ວທຸກຄົນ 2-3 ມື້ແລ້ວນະທຸກຄົນເນາະ ກໍຖືໂອກາດນີ້ມາລົງໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ດຽວຈັດໃຫ້ໂຫດໆເລີຍທຸກຄົນ ສຳລັບເກມນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເອົາ ໃຜທີ່ເຂົ້າມາແລ້ວທຸກຄົນ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງຢູທູບແດ່ທຸກຄົນ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້เบโน1ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປແດ່. ຫຼັງຈາກຂຶ້ນມາທຸກຄົນ ເຮົາກໍແລ່ນມາຢາມຊັນເລີຍທຸກຄົນ. ເຮົາມາຢືນເລ່ນກັບຊັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເກມນີ້ເຮົາກໍໄປທຸບທະຫານຂອງລາວສອງບາດທຸກຄົນ. ເອີຍ ຖອຍກ່ອນ ເຮີ້ຍ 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 ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນຊັນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍອອກໄປທຸບອີກບາດໜຶ່ງທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍໜີນະທຸກຄົນເນາະ. ຫຼາຍຄົນທີ່ວ່າມາເຫັນຄລິບຂອງเบโน1 ທີ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍນີ້ເຮົາຈະແລ່ນຕັດຄລິບແບບນີ້ນະ ຊ່ວງຕົ້ນເກມນີ້ ເຂົາໄປເຈີ FC ຢູ່ໃນເກມ ໂອ້ ບັງເອີນວ່າເຂົາຮູ້ທັນທຸກຄົນ <laughs> ບັງເອີນວ່າເຂົາຮູ້ທັນ ເຂົາຢືນດັກລໍເລີຍ. ໂອ້ ແມ່ງເກີນ <laughs> ເພາະວ່າເອົາເຄັດລັບໄປໃຫ້ ສຸດທ້າຍເຂົາກໍຮູ້ຄວາມລັບຫັ້ນນະ. ອ້າວ ບໍ່ເປັນຫຍັງທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍມາລໍຄລິບກາງນະທຸກຄົນນະ ແຕ່ວ່າເວວກໍໃຈດີດີທຸກຄົນ. ບໍ່ຍິນລາວວ່າອີ່ຫຍັງ ບໍ່ຍິນລາວເວົ້າໃຫ້ວ່າແນວນັ້ນແນວນີ້ຫັ້ນນະ ເພາະວ່າລາວກໍຊັບພອດເພື່ອຊິໃຫ້ເຮົາເກີດໄດ້ໄວທຸກຄົນ. ຫຼັงจากนั้นก็แล่นเกิดไปเล่นเฮาคือเก่าทุกคน เล่น EXP นั่นเองทุกคน. ขึ้นมายืนกับสัตว์นะทุกคนเนาะ. หลังจากนั้นก็ไปทุบ ว่าจะไปทุบคริปทุกคน ไปถืกลาวซ้ำ. โอ้ หลังจากนั้นลาวก็สิเอาบ่นี่ โอ้ สแต็กเฮาก็เหนือกว่าลาวຫັ້นแหละ สแต็กเฮาก็หลายแน่ทุกคน เพราะว่าเฮาลงไปเอาคริปเลนลุ่มแน่. ຈັ່ງໃດຈັງຫວະນີ້ລາວກໍບໍ່ສູ້ທຸກຄົນ ທຸບໄປສອງສາມບາດທຸກຄົນ ເລືອດລາວກໍລົງເກືອບໝົດແລ້ວທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍທຸບຄລິບຕໍ່ທຸກຄົນ. ເອົາ ທຸກຄົນຈະເຂົ້າມາແລ້ວທຸກຄົນ ຈະເຂົ້າມาแล้ว <laughs> ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ ກໍຢ່າລືມກົດຕິดตามຊ່ອງຢູທູບແດ່ທຸກຄົນ ເພາະວ່າຊ່ອງຢູທູບเบโน1ນີ້ກໍຈະຮອດ 20,000 ແລ້ວທຸກຄົນ ຖືວ່າກົດຕິດຕາມຊັບພອດເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັນນະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຖືວ່າອາດຈະມາເຮັດຄລິບນີ້ ອາດຈະເປັນຄລິບສຸດທ້າຍທີ່ວ່າເຮົາຈະມາພາກໃຫ້ທຸກຄົນຫຼິ້ນທຸກຄົນ ໃຫ້ທຸກຄົນຫຼິ້ນ ที่ว่าจะมาพากย์ให้ทุกคนเบิ่งนะทุกคนเนาะ คลิปหน้าเฮาอาจจะบ่ได้มาพากย์แบบนี้ให้ทุกคนฟัง มีแต่จะหลิ้นเป็นคลิปอันนี้เลยทุกคน เพราะว่ายอดวิวก็บ่ค่อยหลายตอนนี้ทุกคน ฉะนั้นแล้วซัพพอร์ตแน่ๆทุกคน เป็นกำลังใจให้นะทุกคนเนาะ ให้ฮอด 20,000 ไวๆทุกคน หลังจากนั้นซันก็บ่อยู่เลนเลยนะทุกคนเนาะ เพราะว่าถืกเฮากดหั้นนะ ซันก็หนีเลย ปล่อยหวานๆมาทุกคน หวานๆมาก็มันก็ยิงระยะไกลแน่นะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเป็นนักยิงหั้นนะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ป่วนเฮาอยู่ในป้อมนี่แหละ หลังจากนั้นเฮาก็บอกหมู่มาแน่ หมู่ก็บ่มาจักเทื่อ หลังจากนั้นก็แล่นลงไปเลนกลางแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพื่อสิไปเอาสแต็กเลนกลางนี่นะ แต่ว่าก็มีลัวอีก จังหวะนี้กดสกิล 2 มา อุ้ย ไปทุบถืกครีป จังหวะนี้ โอ้โห จังหวะนี้ได้ โอ้โห กูสิออนเข้ามา บ่แม่นทุกคน อามอนนะทุกคนเนาะ เรียบร้อยทุกคน ถือว่าเฮาก็ลาดอามอนไปได้ บ่ฮู้ว่าไผสิลาดไผ หลังจากนั้นก็ได้คิวแรกของเฮาเองทุกคน สำหรับสกอร์ทีม ทีมเฮาก็ได้ 4 คิวไปแล้วทุกคน ผ่านมา 2 นาทีเนาะทุกคนเนาะ สำหรับฝ่ายตรงข้ามก็ได้อยู่ 1 คิวทุกคน หลังจากนั้นก็เปิดอัลติขึ้นมาเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าขี้เกียจที่จะแล่นขึ้นมานะ บินขึ้นมาเลยเผื่อมันจะทันทุกคน เอา จังหวะนี้หวานๆก็บ่หนีจากเลนนี้เลย สุดท้ายแล้วลาวก็มาคุมเลนนี้ ซันก็มาอยู่เลนลุ่ม ถือว่ามันเปลี่ยนเลนกันหั้นนะ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น หลังจากนั้นก็มาเอาเต่าซอยอามอน เฮ้ย โอ้โห โดนลัวอีฮุบเข้า จะได้ถอยก่อน เฮาก็บ่ซอยเลยทุกคน <laughs> มาหิวครีปอย่างเดียวเลย เห็นครีปใส่แล่นใส่บ่หั้น โอ้ย เกิน ขนาดเต่าก็ยังบ่ซอย แม่งเกิน จังหวะนี้ โอ้โห ฟรังโกมา เฮ้ย เฮ้ย ถอยก่อน ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน โอ้โห ถ้าได้สแต็กก่อน เดี๋ยวจะสั่งสอนให้ <laughs> ใจเย็นๆก่อน ช่วงต้นเกมให้มันได้ใจไปก่อน ตอนนี้สกอร์ก็สูสีเนาะทุกคนเนาะ ยังบ่ทันฮู้ไผว่าได้เปรียบเสียเปรียบ เพราะว่า เฮ้ย ฟรังโกมาดึงก็บ่ถืกอีก โอ้โห เพราะว่ายังเลเวลเสมอกันอยู่ทุกคน สกอร์ก็บ่มีไผฆ่า เอ้ย โอ้โห ลัวอีมาจังหวะนี้เพื่อน อามอนมาไวๆ เอ้ย โดนฮุบเข้ามาอีก ทุบไปบาดหนึ่ง โอ้โห หวานเจี๊ยบ ทุบไปเทื่อสองบ่แตกทุกคน จังหวะนี้จำเป็นต้องถอยก่อน โอ้โห สุดท้ายแล้วก็โดนปาดหำไปทุกคน <laughs> แตกเลย เฮ้ย จังหวะนี้มาให้เอาคืนซะดีๆ อุ้ย จะแบกดาบไปไส จังหวะนี้สิมาเอาครีปข่อยบ่ สิมาดับพาย ทุย สิมาบัฟฝ่ายคนข้าม ฝ่ายเฮานี่ จังหวะนี้แบกให้ลาวไปสองหมัด ทุบไปหมัดที่ 3 บ่แตกทุกคน โอ้ย แม่งเกิน ถือว่าสตาร์ก็ยังบ่ทันขาดนะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวโอกาสนี้มาใหม่อีกแล้ว จังหวะนี้จะได้ตูมไปเทื่อสอง จังหวะนี้เรียบร้อยทุกคน โอ้โห ตะกี้นี่เฮาทุบไปสองหมัดบ่แตก ตัดมาจังหวะนี้เฮาทุบไปสามหมัด เอ้ย ทุย โอ้โห <laughs> ลบไปลบมา ตะกี้เนี่ยเฮาทุบลาวไปสามหมัดบ่แตกนะทุกคนเนาะ ตัดมาจังหวะนี้เฮาทุบไปสองหมัดเรียบร้อยเลยทุกคน แม่งเกิน โอ้โห เพราะว่าสแต็กเฮาก็ได้หลายไปแล้วทุกคนนี่ สแต็กก็บอกเลยว่าอัลดัสที่ว่าปรับใหม่นี่ เลเวล 8 ตามที่เฮาเคยฟาร์มมา สแต็กเฮาได้ 200 ปลายทุกคน แม่งเกิน <laughs> เพราะว่าปรับมาใหม่ ครีปตัวใหญ่ ครีปเลน ครีปกลาง ครีปหยังแหละ ตัวใหญ่มันจะได้ 10 เลย เอา จังหวะนี้ลัวอีทุกคน โอ้โห แม่งเกินทุกคน ฟลิกเกอร์เข้ามาทุบหมัดเดียวเกือบแตกทุกคน หมัดที่ 2 มีแต่ว่านอนไปเลยทุกคน โอ้โห เกินไป ส่งให้ลาวไปเกิดใหม่ <laughs> หลังจากนั้นก็เคลียร์ครีปไปก่อน ใจเย็นๆทุกคน ว่าเก็บสแต็ก เฮาต้องได้ทุบลงไปแบบนี้ทุกคน บ่ต้องไปยืนตีทุกคน ทุบลงไปทีละบาททีละบาทนี่ เฮาจะได้สแต็กเนาะทุกคนเนาะ เทื่อหนึ่งละ 4 แต่ว่าเฮาทุบครีปใหญ่เนี่ยมันจะได้ 10 เลย เพราะว่าอัปเดตใหม่หว่างกี้นี่นะ หลังจากนั้นก็เปิดอัลติลงไปเล่นลุ่มทุกคน ซันจังหวะจะได้ โอ้โห อยู่กับหวานๆ อยู่ในป้อมเลย จังหวะนี้เรียบร้อย โอ้ย หวานๆ ออกมาจังหวะนี้นะ ได้ตูมไปเรียบร้อยทุกคน โอ้โห สองหมัดสองตัวทุกคน แม่งเกินทุกคน โอ้โห เกินไปหัวหน้า <laughs> ใจเย็นๆ ใจเย็นทุกคน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ส่ำนี้ยังใจเย็นอีกบ่นี่ โอ้ ใจเย็นคนเบิ่งหั้นนะ ใจเย็นๆ ไว้ เดี๋ยวจัดให้ โอ้โห มาจังหวะนี้ก็หนีไปก่อนเลยทุกคน ว่าสิมาปาดหำตัวที่ว่าอันนี้นะ ฮันโซเนี่ยทุกคนเนาะ <laughs> สุดท้ายแล้วก็หนีไปก่อนทุกคน บอกเลยว่าถ้าจะได้ตั้งชื่อให้มัน มากระสือซะ เพราะว่ามันถอดหัวออกไป ปะแต่ตัวมันอยู่หั่น เดี๋ยวมาดักนี่ก่อน โอ้โห ว่าสิมาดักเอาตัวคนนี่แหละ แต่สุดท้ายแล้วเอามอนมาก็หิวครีปอีก หิวบัฟอีก จัดบัฟไปก่อน ว่าสิมาดักตัวนี้ ให้ฟาร์มมันมาเอาบัฟ แล้วเฮาจึงค่อยทุบมันหมัดเดียวหั้นนะ แต่ว่าบ่เป็นตามแผนที่เฮาวางไว้นะทุกคนเนาะ หลังจากนั้นเดี๋ยวลงไปซอยทีมก่อน โอ้โห เปิดอัลติขึ้นมา เดี๋ยวไปซอยเมลิซาก่อน จังหวะนี้ซัน โอ้โห หนีหัวปักหัวปั๊มเลย จังหวะนี้จะได้ สุดท้ายแล้วก็มาตายให้เบโน1คือเก่านะทุกคนเนาะ แม่งเกินหัวหน้า <laughs> ตอนนี้สกอร์มาก็ได้ 14 คิวไปแล้วทุกคน สำหรับสกอร์ทีมเฮานะทุกคนเนาะ ทุกคน ฉะนั้นแล้วทุกคนอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบโน1เกมต่อไป แล้วก็สำหรับคนที่ว่าขอเครื่องออดัสนะทุกคนเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังไปแหละ เพราะว่าเครื่องนี้ก็ได้แจกไปหลายคลิปแล้วทุกคนเนาะ จัดไปหลายเทื่อแหละ บ่จักสอนหลิ้น บ่จักสอนออกเครื่อง แต่ว่าบางคนที่ว่าเขาเข้ามาติดตามใหม่ เขาอาจจะบ่ทันฮู้ ฉะนั้นแล้ว ถ้าว่าเขามาเห็นคลิปนี้แล้ว อย่าลืม เอ้ย อย่าลืม อย่าลืม จังหวะนี้ได้เอาก่อน เอาก่อน จังหวะนี้เรียบร้อย โอ้โห ไล่หัวใจสองหมัดไปเลยทุกคน แม่งเกิน ฉะนั้นแล้วคนที่เขาว่าเขามาติดตามใหม่ คันเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเข้าไปค้นหาเบิ่งคลิปเก่าๆ ที่ว่าเฮาได้แจกเครื่องอัลดัสไปหั้นนะ เพราะว่าบางคนเขามาใหม่อาจจะบ่ทันเห็นว่าเฮายังบ่ทันเฮ็ด จังหวะนี้มาดักก่อน ลัวอีจะได้ตูมไปหมัดหนึ่งเกือบแตก จังหวะนี้บ่รอดนะทุกคนเนาะ โอ้โห สองหมัดเรียบร้อยเลยทุกคนเนาะ เฮ้ย จังหวะนี้จะได้ โอ้โห ฟรังโก ฟลิกเกอร์เลยบ่ จังหวะนี้เรียบร้อยทุกคน โอ้โห เบิ่งภาพช้านะทุกคนเนาะ หวานเจี๊ยบเลยทุกคนเนาะ แม่งเกินหัวหน้า จังหวะนี้อัลติมาพอดีเลย เปิดอัลติเข้าไป จังหวะนี้ซัน ขอได้บ่ สามคิว โอ้โห เรียบร้อยทุกคนเนาะ ถือว่าเฮาเก็บไปสามเลยตะกี้นี่ โอ้โห เกินไป <laughs> เฮาก็ได้สามคิวแบบไปลาดเอานะ ด็อกเตอร์ เกินอีหลีทุกคน <laughs> เกินไปอีหลี จังหวะนี้ดันป้อมกันเลยบ่เพื่อน จัดเลย เฮ้ย ฮันโซมา โอ้โห โดนอันนี้ก่อน โซโล่สกิลของเราก่อน ครับ บ่ซั้นเรียบร้อยเลย เฮ้ย มันถอดหัวออกมาแล้ว จังหวะนี้มากระสือตัวนี้ จะได้ อุ้ย ทุบไปบาดหนึ่ง หวานเจี๊ยบเลย โอ้โห เรียบร้อยทุกคน สุดท้ายแล้วก็สตันทุกคน แต่ว่าร่างจริง ทุย ถ้าว่าตัวปลอมมันตายนี่ ตัวจริงมันจะสตันเนาะทุกคนเนาะ อยู่กับที่ บ่ฮู้ว่าเท่าใดวิแหละทุกคนเนาะ อ้าว จังหวะนี้ได้เพื่อนเอ้ย ใจเย็น มีลิซ่าออกมาก่อน โอ้ ฟลิกเกอร์ก็บ่มีจังหวะนี้ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ถ้าฟรังโกมันออกมาทางนี้ก่อน เอากำปั้นฝากมันบาดหนึ่ง ตูมไป โอ้โห เฮาก็บ่กล้าสู้นะทุกคน เพราะว่ามีหวานๆแน่ทุกคน เฮาจำเป็นต้องถอยออกมา แต่ว่าทุบลาวไปก็หวานเจี๊ยบเลย จังหวะนี้เปิดอัลติลงไปหาซันที่มันจะเอาป้อมเฮานะทุกคนเนาะ มันจะลอย จังหวะนี้ตูมไปบาดหนึ่งเกือบแตก หมัดที่สองจะได้ จังหวะนี้จำล็อกตัวจริงนะทุกคนนะ เรียบร้อยเลยทุกคนเนาะ สองหมัดกับบ้านนี้ทุกคน แม่งเกิน เดี๋ยวไปเติมเลนกลางก่อนทุกคนเนาะ บอกเลยว่าเลนกลางก็บวกกันชุลมุนเลย จังหวะนี้เฮาสิมาทันหรือบ่ โอ้โห ทุกคน เฮาก็ตายหมดเลย จังหวะนี้เปิดสกิล 2 เข้าไปงัดเลยบ่ เรียบร้อย หมัดที่ 1 หมัดที่ 2 สองตัว จังหวะนี้หมัดที่ 3 ได้ 3 คิวเรียบร้อยทุกคน โอ้โห แม่งเกิน สามหมัดสามตัวทุกคน สามหมัดสามคิวนะ เกินไปทุกคน ถือว่ายังแต่ฮันโซ จังหวะนี้มันออกมาบ่ อุ้ย ฮันโซ อุ้ย แม่งเกิน จังหวะนี้ โอ้โห บ่มีฟลิกเกอร์ ทุกคน มีฟลิกเกอร์ จังหวะนี้เรียบร้อย หมัดเดียว โอ้ย มันถอดหัวออกมาเลย จังหวะนี้หลีกก่อน จังหวะนี้มีซันออกมาอีก เฮ้ย จัดเลยบ่ซัน ตูมไปบาดหนึ่งเกือบแตก หมัดที่ 2 เรียบร้อย โอ้โห ร่างจริงมันออกมาอีก จังหวะนี้มาช่วยแล้วเรียบร้อย โอ้โห กำปั้นแยบกันลง มันแต่เกิน <laughs> บ่อยากสิพรรณนาหลายทุกคน เกินไปอีหลีทุกคนเนาะ โอ้โห ร่างตัวปลอมออกมาแล้วยังลากร่างจริงออกมาให้ฆ่าอีก เลือดเฮาก็บ่ลงเลยตะกี้นี่ เฮ้ย ใจเย็นก่อนเบล จังหวะนี้ฟลิกเกอร์เข้าไปเลย โอ้โห เหนือเทพไปทุกคนเนาะ ขนาดแทงก็บ่อยู่ทุกคนเนาะ ทุบหมดไม่สนใคร เอ้ย จังหวะนี้จะได้ลัวอี้ ลัวอี้ตูมไปบาดหนึ่งบ่แตก หมัดที่ 2 จังหวะนี้เรียบร้อย สุดท้ายแล้วเฮาก็บ่รอดให้หวานๆ ทุกคนเนาะ หวานๆ ได้ขึ้น <laughs> โอ้โห ถือว่าเฮากะแตกไปทุกคน <laughs> พากย์เกมด้วยเสียงแหบทุกคนเอ้ย อย่าลืมกดติดตามมาแน่ทุกคนนะ ซัพพอร์ตเป็นกำลังใจให้แน่ แต่ว่าช่องเฮานี่กะจะฮอด 20,000 แล้วทุกคนเนาะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ โอ้โห หลังจากนั้นก็บินขึ้นมาทุกคน ว่าสิเอาลัวอี้เลยทุกคน แต่บ่กล้าทุกคน เพราะว่ามีฟรังโกอยู่หั้น ด้าน ทุย ย่านถืกอัลติของฟรังโกที่ว่ามากัดเฮานะ มันจะเรียบร้อยเลย หลังจากนั้นเฮาก็มาตีหลอดเลยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าทีมของนะครับนี่ก็ศัตรูของเฮานี่โดนกรูไปป่วนอยู่เลนลุ่มทุกคน หลังจากนั้นกรูก็แล่นออกมาหัวปักหัวปั๊ม อามอนก็แล่นเข้าไป เฮาก็ออกไปเข้าทางข้างจังหวะนี้ โอ้โห แต่ว่ามาเห็นซันก่อนทุกคน เฮ้ย คิดจั่งใดว่าสิเอาซันดีบ่วะ <laughs> ซัน หลังจากนั้นก็ถ้าอัลติมาก่อนทุกคน อัลติมาพอดีเลย เปิดอัลติเข้าไปซัน จังหวะจะได้ซัน อุ้ย เรียบร้อยเลยทุกคนเนาะ แม่งเกินทุกคน หมัดเดียวทุกคน แยกร่างแบบบ่ทันเลย โอ้โห เกินไปทุกคน ทุบไปหมัดเดียวก็บาดหนีเลยนะทุกคนเนาะ มันเกินอีหลีทุกคน หลังจากนั้นก็เคลียร์ครีปเลนขึ้นไป หลอดเฮาก็ขึ้นมาแล้ว จังหวะนี้เฮาสิจบเลยบ่ สิจบได้หรือบ่นะทุกคนเนาะ แต่ว่าทางเทิงนี่ก็จะมีเมลิซา มีอามอนทุกคนเนาะ ที่ว่าเขาไปกด จั่งใดเฮาสิกดได้บ่หั่น เอ้ย หลอดตายฟรีแล้วไปจั่งใด เดี๋ยวแล่นขึ้นไปซอยก่อนจังหวะนี้ เอ้ย เอาเลยบ่เพื่อน โอ้ จังหวะนี้ฟลิกเกอร์เข้ามาเรียบร้อยหมัดหนึ่ง แต่ว่าโดนฟรังโก ว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ ถ้าว่ามีฟรังโกนี่มันเป็นแนวนี้แหละทุกคนเนาะ ถ้าบ่มีฟรังโกนี่หา ทุย ถ้าเฮาได้ทุบอีกหมัดที่ 2 อาจจะได้ 2 คิวนะทุกคนเนาะ เพราะว่าตะกี้เฮาทุบได้แต่หมัดเดียวเอง หลังจากนั้นก็โดนฟรังโกสตัน แล้วก็ป้อมยิงเรียบร้อยเลย หลังจากนั้น โอ้โห ทีมเฮาก็ยังเวลกับเมลิสาบ่ยอมลงมา เฮ้ย ใจเย็นก่อน เดี๋ยวเอาบัฟตัวนี้ก่อน เดี๋ยวสิเปิดอัลติขึ้นไปหา ที่เปิดอัลติขึ้นไปนี่บ่ได้เข้าไปบวกอยู่ในดอกทุกคนเนาะ จัดอยู่นอกก่อน <laughs> เพราะว่าขี้เกียจแล่นขึ้นมานะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวมาดักป่าก่อน มีตัวผ่านมาบ่ จังหวะนี้ซันมาทางนี้บ่ โอ้โห ซันมันบ่มาทุกคน เฮาก็คิดว่าสิมีตัวมาทางนี้ทุกคน บ่มีตัวมาทางนี้เฉย ถือว่าไปอยู่เลนบนพุ้นทุกคน จังหวะนี้ได้ อามอนแล่นขึ้นไปเลยเพื่อน โอ้โห เฮาก็บ่เห็นเนาะทุกคนเนาะว่า เอ้ย ร่างจริงมันลากออกมาแล้ว จังหวะนี้มากระสือตัวนี้เอ้ย จะได้อามอนเข้าไปแล้ว ขอทุบแหน่ได้บ่บาดหนึ่ง โอ้โห ทุบได้แต่ฟรังโก หมัดที่ 2 จะได้ หมัดที่ 2 ขอได้บ่ ขอได้บ่ฟรังโก โอ้โห บ่ได้ทุกคน ถือว่าอามอนเก็บไป เฮ้ย เดี๋ยวๆๆ แล่นมาลัดทางนี้ก่อน จังหวะนี้ จั่งใดฮันโซสิกลับบ้านบ่หั่น อุ้ย กลับบ้านบ่ได้แล้ว จังหวะนี้ทุบไปหมัดที่ 2 เรียบร้อย หวานๆ จะได้อัลติมาพอดีเลย โอ้โห ฮันโซแล่นหัวปักหัวปั๊ม สกิลก็ยังบ่ทันมา จังหวะนี้ทับไปอีกเรียบร้อยทุกคนเอ้ย โอ้โห โอ้โห โดนดันออกมา จังหวะนี้ได้ขอทุบไปบาดหนึ่งเกือบแตกทุกคน แต่ว่าเฮาก็บ่รอดทุกคน เพราะว่าเฮาบ่มีเกราะกันเวทนะทุกคนเนาะ ถือว่าตายไปทุกคน หลังจากนั้นนักยิงเฮาก็งึดนำนักยิงอีหลีทุกคน จังหวะนี้บ่ยอมจบทุกคน อีหยังนี่ไปยิงบาดเดียวก็แตกแล้ว ทั้งๆที่คริปก็อยู่ในหั่น แล้วก็ยังแลฟรังโกตัวเดียวเองทุกคน ยังตัวเดียวเองนี่ ฟรังโกนี่เลือดป้อมนี่ก็แบบยิงบาดเดียว สกิลใส่บาดเดียวมันก็แตกแล้วนะ แต่ว่างึดอีหลีทุกคนเนาะ งึดนักยิงฝ่ายเฮาอีหลีบ่ยอมจบ เอ้ยเนาะ เกินไปอีหลี หลังจากนั้นก็เดี๋ยวตัดมาเบิ่งทางเฮาดีกว่า ฟรังโกก็ได้ 3 คิวไป เครื่องก็จ้ำหมดแล้ว ตอนนี้เลทเกมหมดแล้ว มา จังหวะนี้เปิดอัลติขึ้นไป เฮ้ย ใส่เลยบ่เพื่อน อามอน จัดเลย โอ้โห แทงเฮา แต่ว่านักยิงเฮากำลังแล่นขึ้นมา จังหวะนี้ โอ้ ฟรังโกฟลิกเกอร์ออกไป จังหวะนี้ยัดไปสองหมัด เฮ้ย หวานๆ จังหวะนี้ทุบบาดหนึ่งแตกเลย โอ้โห บ่ถืกทุกคน ถ้าถืกจีเรียบร้อยเลย เอามา จังหวะนี้เราก็ขึ้นไปทุกคน แต่ว่าบ่เป็นผลเนาะทุกคนเนาะ บ่มีอิหยังเลย สุดท้ายลงมาก็ทุบไปหมัดเดียวเรียบร้อยเลยทุกคนเนาะ ถือว่าเก็บไปสอง เอามา จังหวะนี้ลัวอี้ขอทุบไปบาดหนึ่ง ทุกคน บ่แตก หมัดที่ 2 โอ้โห ทุบบ่ทันทุกคน ถือว่ากรูแทงเฮาไปได้ หลังจากนั้นก็จบได้นะทุกคนเนาะ โอ้โห คิดว่าสิจบบ่ได้ทุกคนเนาะ มีได้ทุกคน เพราะว่ามีหลายเกมที่ว่าย้อนสิตายแต่แอคของบ่จบได้ เข้าไปบ่จบ สุดท้ายแล้วทีมเขาเกิดมาแล้วมาฆ่า เขาดันจบเลยก็มีนะทุกคนเนาะ แบบนั้นทุกคน หลายๆคนที่ว่าหลิ้นมาก็อาจจะเคยเจอทุกคน ถ้าว่าหลิ้นมาดนทุกคน เอา สุดท้ายแล้วเฮาก็เป็นฝ่ายที่ว่าเอาชนะศัตรูไปได้นะทุกคนเนาะ MVP ก็ได้เป็นของเฮาคือเก่าทุกคน สำหรับเครื่องต้นเกมเลทเกมเนี่ยเฮาจะเปลี่ยนเลยนะทุกคนเนาะ มันบ่มีเครื่องแน่นอนทุกคน อันนี้ก็คือเป็นเครื่องเลทเกมทุกคน ตามแต่สถานการณ์ที่เฮาจะแก้ไปทุกคน เพราะว่ามีเวท ลัวอี้ เฮาก็เลยออกเวทแน่ แล้วก็ ออกตัวหนาๆแน่ทุกคน เพราะว่าวันว่านักยิงอีหยังหั้นนะ เฮาก็กันหนาๆไปแน่ เพราะว่าอัลดัสนี่ ถ้าว่าสแต็กจ้ำแล้วนี่ เฮาออกเครื่องแทงค์เฮามันก็แฮงอยู่แล้วนะทุกคนเนาะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคน พ้อกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องยูทูบแน่ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะทุกคนเนาะ แล้วก็จะบ่พลาดคลิปหน้า เมื่อย